คุณผู้ชมเคยดูหนังเรื่องเปาบุญจิ้นไหมครับ เมื่อเวลาเกิดเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง เปาบุญจิ้นจะอัญเชิญกระบี่อาญาสิทธิ์ออกมา แล้วทุกคนจะต้องคุกเข่าลงไปคำนับ วันนี้Peang-An Channel จะนำทุกคนมาทำความเข้าใจกันครับว่ากระบี่อาญาสิทธิ์คืออะไร อาญาสิทธิ์หรืออาชญาสิทธิ์ หมายความว่าอำนาจเด็ดขาด คือสิทธิที่แม่ทัพจะได้รับพระราชทานจากพระเจ้าแผ่นดินในเวลาสงคราม หรือข้าราชการชั้นสูงได้รับพระราชทานจากพระเจ้าแผ่นดินในการกระทำการบางอย่าง โดยมีสิ่งสำคัญแสดงแทน เช่น พระแสงดาบ กระบี่อาญาสิทธิ์ เป็นต้น สำหรับประเทศไทยในอดีต ผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้รับพระราชทานพระแสงกระบี่อาญาสิทธิ์จากพระมหากษัตริย์ให้เป็นสัญลักษณ์มีอาญาสิทธิ์บังคับบัญชาผู้คน ทั้งที่เป็นประชาชนและพนักงานของรัฐเอง เมื่อพระราชทานแก่ผู้ใดก็เท่ากับได้พระราชทานอำนาจแห่งพระองค์ให้แก่ผู้นั้น ในการที่จะกระทำอย่างหนึ่งอย่างใด โดยพระราชอำนาจนั้น เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จไปยังที่ที่บุคคลนั้นอยู่ จะต้องถวายพระแสงกระบี่อาญาสิทธิ์คืน ตามโบราณราชประเพณี และเมื่อพระองค์เสด็จกลับ ก็จะได้พระราชทานพระแสงนั้นให้ผู้นั้นรักษาไว้ตามเดิม สำหรับในประเทศจีน กระบี่อาญาสิทธิ์ หรือกระบี่หลวง หรือกระบี่แห่งอำนาจ หมายถึงกระบี่ของพระมหากษัตริย์จีน ในสมัยที่ยังปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช เป็นสัญลักษณ์ของอาญาสิทธิ์และบำเหน็จความชอบ ซึ่งพระมหากษัตริย์หรือองค์ฮ่องเต้ มักพระราชทานให้แก่ผู้ตรวจการแผ่นดิน รัฐมนตรี แม่ทัพนายกอง หรือตุลาการ ผู้ที่ถือกระบี่อาญาสิทธิ์ย่อมมีอาญาสิทธิ์เสมอสมเด็จพระจักรพรรดิ สามารถประหารชีวิตผู้กระทำผิดได้ทันที แล้วจึงค่อยกราบบังคมทูลถวายรายงานในภายหลัง ซึ่งกระบี่อาญาสิทธิ์ที่เรามักคุ้นตา ก็มักจะปรากฏในหนังจีนหลายๆเรื่อง เช่นเรื่องเปาบุญจิ้นเป็นต้น ซึ่งองค์ฮ่องเต้ได้พระราชทานให้แก่เปาบุญจิ้นสามารถประหารผู้ใดก็ได้ นับตั้งแต่สามัญชน จนถึงระดับเจ้า โดยไม่ต้องได้รับพระราชานุญาตก่อน แล้วหลังจากประหารเสร็จแล้ว ให้จัดทำรายงาน กราบบังคมทูลถวายให้พระองค์ทรงทราบด้วย และนี่จึงเป็นที่มาสำนวนจีนที่ว่าฆ่าก่อนรายงานทีหลัง ในทางประวัติศาสตร์ กระบี่อาญาสิทธิ์ปรากฏขึ้นครั้งแรกในสมัยราชวงศ์ฉิน และยังมีบันทึกว่าสมเด็จพระจักรพรรดิพระราชทานให้แก่ข้าราชการสำคัญหลายคน เช่น ในสมัยราชวงศ์หมิง พลเอกหยวนซ่งฮ่วนใช้กระบี่อาญาสิทธิ์ตามอำเภอใจ ได้สั่งประหารพลเอกเหมาเหวินหลงนายทัพผู้มากความสามารถ เป็นเหตุให้ราชวงศ์หมิงขาดคนมีฝีมือ และล่มสลายลงในที่สุด ในสมัยราชวงศ์ชิงต่อมา จึงไม่มีการพระราชทานกระบี่อาญาสิทธิ์ให้แก่ผู้ใดอีก และนอกจากนี้ยังอาจแทนได้ด้วยป้ายอาญาสิทธิ์หรือป้ายคำสั่ง ซึ่งเรามักจะเห็นเปาบุญจิ้นโยนแท่งไม้เวลาสั่งประหารตัดหัวคนนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นคำสั่งของฮ่องเต้เหมือนกัน และนี่ก็คือนานาสาระที่Peang-An Channel นำมาฝากคุณผู้ฟัง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ